สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้ฮะเท็ดดี้จะชวนคุณผู้ชมมาทำการดาวน์โหลดรูปภาพต่างๆครับก็รูปภาพต่างๆที่เราต้องการใช้ทั่วไปนั่นแหละครับ โดยทั่วไปเมื่อเราเข้าสู่ Google หรือเข้าสู่ Chrome แอปพลิเคชันตรงนี้ครับเราก็เข้าสู่ Google กันใช่ไหมและทีนี้ครับเวลาที่เราค้นหารูปต่างๆฮะอ่ะเราเอาปิดก่อนละกันแล้วลองเปิดใหม่เข้ามาครับ สมมุติเราค้นหาคำว่า hello ใช่ไหมฮะเวลาเราต้องการใช้รูปใช่ไหมเราก็จะค้นหาใน Google แล้วก็มาค้นหาที่ตัวรูปนี้กันใช่ไหมครับ เมื่อเรามาที่ตัวรูปเนี่ยฮะเราก็จะทราบดีว่ารูปทุกรูปที่เราไม่ได้ถ่ายเองครับล้วนเป็นภาพที่มีลิขสิทธิ์ทั้งสิ้นเลย หากเราจะเอาไปใช้ในทางการค้าหรือเอาไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเราฮะเพื่อผลประโยชน์หรือเพื่อสิ่งอื่นใดก็ตามเนี่ยมันก็จะมีปัญหาได้ เช่น เรามาคลิกดูรูปรูปนี้ครับเขาก็จะบอกว่า ภาพนี้อาจมีลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับตรงนี้ฮะซึ่งภาพพวกนี้หมายความว่าทางเจ้าของรูปเขาไม่ได้อนุญาตให้เราเอาไปใช้ แต่หากเราเลือกที่จะดาวน์โหลดรูปภาพนี้มาใช้ก็อาจจะต้องเป็นไปเพื่อเอ่อโพสต์เล่นๆในเฟซหรืออะไรพวกนี้เพื่อไม่เกิดเพื่อไม่เกิดประโยชน์รายได้ต่างๆ หรือเพื่อเอาไปทำแบบเอาไปเป็นสื่อการสอนนี่ก็อาจจะพอออกไปได้ครับ แต่หากเราต้องการนำมาใช้เพื่อธุรกิจหรือทำประโยชน์ของเราอย่างอื่นครับ เรามาดูในส่วนอัปเดตนี้ครับว่ามีอะไรบ้างครับ เมื่อเราค้นหารูปภาพขึ้นมาครับ โดยปกติทั่วไปณวันนี้จะมี สาม แบบคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย กับมีส่วนที่เขียนว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้ครับ เมื่อเราแตะไปที่คำว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้ครับ เราจะพบว่า เจ้ารูปที่มีคำว่าผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นครับล้วนเป็นภาพที่เป็นสินค้าที่พร้อมจำหน่ายทั้งสิ้นครับ จะมีคำว่าผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นดังตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์หมายความว่าสินค้าพวกนี้รูปพวกนี้เป็นรูปภาพของผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถจะสั่งซื้อออนไลน์ได้ครับ และเมื่อเราค้นหาเพิ่มเติมไปครับ เราจะเจออย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกครับ นั่นก็คือนี่ฮะเขามีคำว่าอนุญาตได้ครับ นี่เป็นตัวที่สามครับเมื่อเราแตะไปที่คำว่าอนุญาตได้ครับ เราก็จะพบว่าเจ้ารูปพวกนี้ครับเขาอนุญาตให้เรานำไปใช้ได้ครับ แต่ว่าในการนำไปใช้ได้เนี่ยมีรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ซึ่งรายละเอียดเราจำเป็นต้องมาดูต้องมาดูตรงนี้ครับว่ารายละเอียดใบอนุญาตครับนี่ฮะเมื่อเราแตะเข้าไปที่รายละเอียดใบอนุญาตครับ มันจะเข้ามาเขาจะให้เราเข้ามาดูตรงนี้ครับจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษตรงนี้ให้เราอ่านเยอะแยะมากมากมากมายเลยครับ จะมีทั้งการอนุญาตที่แบบ เอ่ออนุญาตแบบให้ให้ฝากเครดิตไว้ด้วยนะ หรืออะไรแบบนี้หรืออนุญาตให้ใช้เพื่อบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นไม่ได้อนุญาตให้ใช้ทั่วไปฮะอันนี้คุณผู้ชมก็ต้องทำการเข้าไปดูรายละเอียดของภาพภาพนั้นก่อนครับ ว่าเขาอนุญาตให้เราใช้ได้มากน้อยเพียงไหน แต่การหาแบบนี้ครับเป็นอะไรที่เสียเวลามากและต้องวัดดวงเท็ดดี้มีวิธีการหาอีกแบบหนึ่งครับ คุณผู้ชมดูแถบ menu bar ตรงนี้นะครับ แถบ menu bar ตรงนี้ฮะเราเลื่อนขึ้นมาตรงนี้ครับ และมาเจอคำว่าสิทธิกาสิทธิ์ในการใช้งานฮะไม่มีทินะครับสิทธิ์ในการใช้งาน เมื่อเราแตะเข้าไปครับ เราสามารถจะเลือกในส่วนของตัวนี้ได้ครับ ซี ซี ฮะคำว่า ซี ซี หรือย่อมาจากคำว่า Creative Commons ตรงนี้ครับ สัญญาอนุญาต Creative Commons ตรงนี้หมายความว่าเป็นส่วนใหญ่ครับจะเป็นรูปภาพที่อนุญาตให้เรานำไปใช้ได้ โดยจะมีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไขใดก็ได้ครับ เมื่อเราแตะไปตรงนี้ครับผมทุกรูปที่ปรากฏขึ้นมาก็จะเป็นรูปที่มีคำว่าอนุญาตได้ทั้งหมดเลยครับ และเราลองมาแตะดูรูปรูปนี้ครับผมว่าคำว่าอนุญาตเรามากน้อยแค่ไหน เราก็มาดูว่ารายละเอียดใบอนุญาตตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะแตะป๊อบเข้าไปครับ เราก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ว่าอ่ะ free for อะไรบ้างเอาแชร์ได้ไหม Copy ได้ไหมอย่างตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยแชร์นะ Copy and อะไรก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมแปลให้หน่อย Adapt ฮะมีการดัดแปลงได้ไหม Remix Transform and build upon the material for any purpose even commercially อะไรแบบนี้ครับ ก็จะมีบอกไว้ว่าเออใช้เพื่อการค้าได้ไหม หรือใช้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรบ้างไหม คุณผู้ชมก็สามารถที่มาดูตรงนี้ได้ครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่จะหารูปฟรีใน Google เอามาใช้ได้โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับ เพียงแต่ทุกๆ ครั้งที่จะมาใช้เราจำเป็นต้องดูรายละเอียดใบอนุญาตให้ชัดเจนครับผม บางที่อนุญาตให้แค่แชร์เฉยๆครับ ไม่ได้อนุญาตให้ไปใช้เพื่อทำการค้า อันนี้ก็เอาไปใช้ไม่ได้นะครับ อย่างบางคนเป็นยูทูบเบอร์หรือกำลังหัดทำเรื่องเล่าต่างๆ แบบนี้อยากจะใช้รูปพวกนี้ครับ ไปใช้ก็ดูก่อนว่าเฮ้ยเขาอนุญาตให้เรานำไปใช้แค่ไหน จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในภายหลังครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆ จากการใช้ Chrome Application และ Google จาก Zad Channel ครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ